สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติพงษ์ พันเอก ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่หนึ่ง ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนตลิ่งชันวิทยา สอนโดยครูชนินทร์ ดินดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาก็จะมาสอนการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตตามโจทย์ดังนี้นะครับ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย n นะครับ เอ่อ ส่วนข้อมูลนะครับก็จะมีตามตามนี้เลยนะครับ เราก็จะมาเขียนข้อมูลกันเลยนะครับ สี่สิบสองบวก สี่สิบหก บวก สี่สิบแปด บวก ห้าสิบ บวก ห้าหก บวก ห้าสิบแปด บวกหกสิบ บวกสี่สิบแปด รวมกันทั้งหมดก็จะได้สี่ร้อยแปด นะครับ เราก็จะนำสี่ร้อยแปดมาหารด้วยแปดนะครับ คำตอบก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดนะครับ ผมขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าข้อมูล ไม่ครบถ้วนประการใดสามารถ ศึกษาต่อทางหนังสือหรือ YouTube ได้นะครับ ขอบคุณครับ